น้ำบอกแมนครับเสือดำน้ำแน่ผุด
ให้เสื้อดำน้ำนะเสือ ให้เสื้อขาวน้ำนะครับ ให้เสื้อสีน้ำเงินน้ำครับ
ให้ทุกสีว่าสนะ
ให้สีส้มน้ำครับผม อันสีที่บ่ได้ไล่มากที่บ่เกี่ยวคือเก่าเลยครับผม เอ้าอวยพรข้างรั้วแล้วก็ต่อด้วย ได้ร้อยหน้าลิฟต์นะครับผมเนาะ ว่าอย่างเห็นพิเศษเนี่ย ครับ ครับโอ้ยเอาพอให้อยู่ดีไม่แห้งเลยล่ะเนี่ยอยู่ให้มันได้กินข้าวไหม้นะโมเนี่ย ว่าเป็นจะได้ก็โดนกว่าเด่น ย่างก็ให้แกบอกแก ไปเห็นหนังโยไปหาซิปรากฏอยู่
ไปวานแหอยู่ครับ
โอ้ไปสาวเขาอยู่ ไปที่อวยพรข้างรั้วแล้วก็ส่งด้วยในร้อยหน้าลิฟต์นะครับผม ครับผมครับผม เจ้าก็ยังสวยคือเก่าอยู่เนาะ เอา มอบเพลงให้พี่นางไปพี่นางไปเนี่ย รอยยิ้มของอายแค่ไป ผูกแขน ก่อนเคยเป็นแฟนแต่สายแดนเขาบ่ถึง กัน วันเจ้าแต่งดอกไม้มองที่หน้ารั้วบ้าน บ่มีความหันนอกจากวันแทนใจ ไปงานก็ได้ตัวไม่พอสม วันนายเป็นคงให้น้องตรงและแต่งงานไป ขอเอาผู้พัน ชาวบ้านทุกคนรู้เรื่อง หากอายเข้ามากลัวใจเจ้าบ่าวหอม หอมกินเจ้าตู ลาหัว งามงอนชาวบ้านเอิ้นขวัญมอนพอได้ตอนหัวใจเป็นรู อยู่นี่เด้อน้องบ่ต้องย่างได้ไปบ้าน ไม่ของนาซึมบอกลาไปกินเหล้าขาวน้ำหัวส่งยิ้มข้ามรั้วก่อนนอนตัวลาน้องมา รอยยิ้มของไอ้แทนไปเป็นเขา ผู้แทนเจ้าบ่าวให้รักเราเจ้าสาวผูกใจ บุญให้บ่สมที่ได้ควงแขนไว้นอนไว้ แอบยืนข้างรั้วทาง ได้เพียงส่งยิ้ม อวย พร สัญญาปลาขวานเนาะ เดี๋ยวชื่อเชิญให้อีกหนึ่งรอบ หอมอินเจ้าโสดลาบโอยงาม ชาวบ้านเอิ้นกันหมดว่าออกไล ฟังหัวใจเต็มรัว อยู่ดีเด้อน้องบ่ต้องยานได้ไปบันบัว ไอ้คนอาซึมบ่พาไปกินเหล้าขาว ส่งยิ้มทางรั้วก่อนนอนตัวลาน้อง รอยยิ้มของไอ้แทนไปเป็นเขา ผู้แทนเจ้าบ่าวให้รักเราเจ้าสาวผูกใจ บุญให้บ่ตกที่ได้ควงแขนว่านอนไกล แอบยืนข้างรั้วทางใจ ได้เพียงส่งยิ้ม อวย พร สื่อเพลงว่าอวยพรข้างรั้วนะครับผม ครับผมคอยข่าวสาวอุดร เพิ่นขอมานะครับคอยข่าวสาวอุดรจากนมเขมราชนะครับผม เพลงต่อไปเลยครับคอยข่าวสาวอุดร เดี๋ยวเวลาให้มือคีย์บอร์ดไปฟังจากโทรศัพท์สักก่อน ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาเพลงหวานหวานซึ้งๆเด้นะครับผม แบบเบาๆนะครับผมก้อยเบาก้อยจากกัน เพลงแบบหวานหวานซึ้งๆเว้ากันแบบมีมารยาท แบบเกิดว่าฟังเพลงแบบผู้ดีผู้ร้องกับแบบผู้ดีนะครับผมเอกพลเป็นศิลปินเว้าอยากก็เป็นคือโมเด้นะครับผม เพราะว่าเป็นพระเอกนะครับผม เว้าหยาบๆก็เป็นคือมือดอกนะครับผม เว้าหน้ามกจุกกระเป็ดก็เป็นคือโม เว้าง่ายๆว่าเว้าหีเว้าแตกก็เป็นคือโมนะ
เนี่ยเอาคือบอกอยู่สารยาเนี่ย
ไปว่าไปแล้วบอก
ก็บอกยาดิเลย
เอา ไปว่าอีบอกว่า
บอกยาเลยครับ
เอาปกติคนเป็นคนเว้าแนวดีดิ เว้าแนวนี้พอได้แต่เรื่องมันใกล้ใกล้ดากใกล้ก้นถือว่าได้เตยกับเพื่อน
เนี่ย
แต่เราถึงว่านู่นนี่ว่าได้
อ๋อ
มันค่อยแข็ง
อ๋อ
เอาบอกว่าได้มวนเลยเนาะอย่าถืออย่าซ่ากันนะพี่น้องเด้อการแสดงมันก็บอกไปทั่วทีมในจังหน่อยมันจังหวะมันจะมีความสุขมีสีมีสันเนาะ ลงโตแล้วบอกครับพ่อนะ